สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็นำหน่วยแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฟังกันครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าเป็นแนวทางหวยรัฐบาลลาวครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ จัดเลยครับ มื้อนี้ให้สองสามเจ็ดแปดครับ สี่ตัวให้สองสามเจ็ดแปด ถ้าเป็นหวยหาตัวก็ให้สองสามเจ็ดแปดหาเด้อครับ มักหาอีกตัวหนึ่งครับ ครับเป็นสามตัวก็มีสองสามเจ็ดสองสามแปด สามเจ็ดแปดสองเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดครับ เป็นสองตัวกับสามสองสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปด เจ็ดแปด ห้าเจ็ดห้าแปดครับ วิ่งรูดครับ วิ่งรูดสามกับเจ็ดครับ มักสามกับเจ็ดครับ ตัวเดียวครับ ฟันตัวเดียว สามครับ ฟันตัวเดียวสามครับ เน้นครับ เน้นตามขีดเส้นใต้นี่แหละครับสองสามเจ็ดสองสามแปดสามเจ็ดแปด สองตัวกับสามสองสองเจ็ด สามเจ็ด สามแปดเจ็ดแปดครับ หวยก็มีเขามีหลุดเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ครับคันมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สบายดี